ข้าง สนุกไหมคะ
ไปหมายบ้านนู้นเลย
ฮะ
ไปบ้านนู้นกัน
อ้าว นี่ตัวอะไร
มา
นี่พี่หมีเนยนะแซนดี้
มา เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว bye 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 พี่วิกเตอร์ไปแล้ว
เอานี่เลยเนาะ2 แพ็คเลยเนาะ
ได้ได้โอเค แซนดี้ดูสิ
เอาแบบไหนอะผัดเหรอหรือว่า
ผัดผัด ผัดใส่ต้นหอมด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่หอมหอมหัวใหญ่
แต่เดี๋ยวต้องหุงข้าวด้วย
วายไปแล้ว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  น้องกำลังจะ11 เดือนค่ะ แซนดี้ทำเสียง พี่เตอร์ไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่เตอร์ก่อนเนอะ พี่เตอร์ไปแล้ว บ๊ายบาย วาย วาย <laughs> พี่เตอร์ไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวนี้จะถูอีกแล้วเหรอ อ๋อทำความสะอาด ทำความสะอาดกัน <laughs> ผมยาวค่ะ ผมหน้าม้ายาว จะเอาอะไรคะ แขนมันติดขาใช่ไหมแสนดีชอบนั่งท่านี้ แสนดีชอบนั่งท่าคนแก่เนี่ยเวลานั่ง นั่งเหมือนแม่เลยแม่ก็ชอบท่าน่ะนั่งท่าเนี่ย แม่ชอบนั่งท่านี้กินข้าว สวัสดีพี่ หมีเนย พี่หมีเนยใช่ไหมคะ แสนดีเรียกสิ พี่หมีเนย น่ารักเหมือนคุณพ่อขอบคุณค่ะ พี่หมีเนย แสนดี มีบันไดตรงนู้นนะแสนดีเอาไหม วาย วายสวัสดีพี่ๆ 1,400 คนนะคะแสนดีอยากเห็นหน้าตัวเองไหม อ่ะ ตะเอ๋ ยิ้มหวานหวานหน่อย <laughs> หาที่เล่นอยู่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ ไปไหน ไปไหนจะไปไหน จะไปไหน เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ ฮึบ อันนี้เหรอ อันนี้เล่นได้ไหมอ่ะ อันนี้เจ็บค่ะอันนี้มันมีลวดเจ็บ เจ็บ นี่ไงของเล่นแสนดี อีดบุ่ม วีดบุ่ม วีด บุ่ม บุ่มไปละกะฮ่าฮ่าฮ่า บุ่มไปละกะฮ่าฮ่าฮ่า น้อง11 เดือนค่ะน้องกำลังจะ11 เดือน น้องกำลังจะ11 เดือนวันที่19นี้ก็จะ11 เดือนแล้วนะคะ เออ เอาไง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  <laughs> เอาไง ข้าวสารเสกอะเล่นข้าวสารเสกวีดบุ้ม วีดบุ้ม จะไปไหนคะ อ่ะเอาขามา แม่คุณแม่คุณอยู่ในนี้ ทักทายแม่คุณหน่อยค่ะ แม่คุณอยู่ในนี้นะ นะบอกแม่คุณดิแม่คุณทำไร แม่คุณ แม่คุณทำไร แม่คุณทำไรคะ ให้แม่ใส่แว่นแม่มองไม่เห็น เอ๊ะ ไปนู่นไปไปนู่นไป ไปตรงนู้นกันไปไหมคะ ไป เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้แทน ตึงตึงเดดเดดตึงตึงเดดเดดตึงตึงเดดเดดตึงตึงตัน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 แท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 น เทดีเดดีเด เทดีเดดีเด เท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 เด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 เท ตาดีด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 า เฮ้ อุ้ยเสียว เสียว เอาได้ไหม เอาจะเอาอันนี้มา วาย ให้อันเดียวนะให้อันเดียวพอนะ เฮ้ย ป้าบี โอ้ให้อันเดียวพอนะ ใครอาบน้ำให้น้องป้าอาบน้ำให้ ป้าอาบน้ำให้เช้าเย็นเลยสระผมด้วยหอมมากเลย ค่ะขอบคุณค่ะ แบ่งกันนะ โอเค แบ่งคุณแม่ด้วยได้ไหม ขอบคุณค่ะ โอเค เอาไว้ถูใช่ไหมคะ เอาไว้ถู โอ้ยเสียวหัว โอเค โอเค ถูถูถู นี่ถูทำความสะอาดนี่ด้วยค่ะ ถูนี่ ถูถูถูอ่ะ เฮ้ย สวัสดีแม่ฮัตชิวแล้วแม่จะฮัตชิวแล้ว ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมฮัตชิวแล้วนะ ฮ่า ฮัตชิว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮัตชิว กำลังยุ่งอยู่ ฮ่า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 ฮัตชิว ฮ่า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 ฮัตชิว น่ารักมากๆขอบคุณค่ะแสนดีน่ารักเหมือนแม่เลยโอ้ย แสนดีพี่ให้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งเลย <laughs> สวัสดีค่ะคนน่ารักสวัสดีพี่ๆนะคะ แสนดีกำลังเล่น คุณแม่ต้องมีอีกคนแล้ว ทำอะไรคะ เช็ดใช่ไหมเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ นี่นะ วันนี้คุณแม่ไปร้องเพลงแสนดีมา รายการไมค์ทองคำสามวัย อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งโยกโยกจะกินแมลง เด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่ง เด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่งจะกินแมลงแม่ไปเอาอันนี้ให้ดีกว่า แม่ไปเอาอันนี้ให้ดีกว่านะ ของเล่นแสนดีเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแสนดี วาย ยัดไปในไมค์เหรอ โอ้ สวัสดี แสนดี แสนดีร้องเพลงเป็นไหมคะ แสนดีร้องเพลงเป็นไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5 พี่ไปแข่งร้องเพลงมาได้ที่หนึ่งเลยว้าวตบมือให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ตบมือให้พี่หน่อยได้ไหม อ่ะขอบคุณค่ะ ติดมือมา เอามาให้แม่หน่อย ยิ้มหวานหน่อยแสนดีกำลังทำภารกิจอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดมือใช่ไหม มาให้แม่ให้แม่ให้แม่ ขอบคุณค่ะเอ้าโบเบ แสนดีร้องเพลงอึ่งอ่างเป็นไหมคะ แสนดีร้องเพลงอึ่งอ่างเป็นไหม อึ่งอ่างมานั่งข้าวโอ่งมานั่งโยงโยงจะกินแมลงเด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่ง เด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่งจะกินแมลงอย่าเหมือนอึ่งอ่าง อึ่ง อ่าง อึ่ง อ่าง
มันไม่นั่งบน
อึ่ง
นั้นหรอ
อ่าง
นั่งบนนุ่ม
ทำไมไมค์มันเปียกล่ะ อึ่งอ่าง อึ่ง ไม่เปียกอ่ะ อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งโยงโยงจะกินแมลง
ๆมาจากไหนอะเนี่ย
ฮะ
ขนม
เขาให้มา เด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่ง ว้ายว้าย เด็กเอ๋ยจะอย่าดื้อแพ่ง ดูท่าไปก่อน โอเคค่ะ เก่งมากมากเลย จะเป็นแมลงมันอึ่งอ่าง อ๋อไม่ร้องเพลงนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา งั้นแม่ขอเช็ดไมค์หน่อยนะไมค์มันเปียกนะ ขอเช็ดไมค์หน่อยได้ไหมคะ อันนี้เช็ดไมค์ให้แม่หน่อยได้ไหม หอมแสนดีหมดเหรอ อ๋อ เก่งจังไม่ร้องด้วยใช่เวลาเขาล้มเขาไม่ร้องค่ะ ล้มแล้วไม่ร้อง เก่งมากอ่ะ แล้วเกิดเป็นพื้นแข็งๆก็คงร้องแหละ ใครอ่ะ
อาทิ
แสนดีทำไมไม่นั่งที่นุ่มๆล่ะคะ แสนดีไม่นั่งที่นุ่มๆหรอ <laughs> ป้อนหน่อยได้ไหมอ่ะ อ่า อืม อืม <laughs> มันเผ็ดค่ะ มันเผ็ดนะ มีลื่นล้มบ้างใช่ เอาขาพันกัน ขามันพันกัน เอายังไง หัวโขกนะ หัวโขกแล้วปอกปอกปอกเลยเนี่ย ปอกปอกปอก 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 หัวโขกยังไงคะหัวโขกดังปอกปอกปอก หัวโขกดังปังปังปัง เอ๊ะ เจ็บไหมเจ็บมือไหม เจ็บมือนะ เนี่ยบอกคุณพ่อเลยเนี่ยถ้าเกิดหัวโขกมันดัง ปักปักปัก
เจ็บ
ท้องร้อง แสนดีทำผมเท่มากเลยเนี่ยแสนดีผมยาวแล้วนะที่จริงมันเต๋อกว่านี้นะ ผมยาวแล้วมันจะแบบบานออก ตัดเพิ่มไหม <laughs> พ่อกับแม่ชอบพ่อกับแม่ชอบเนาะ น่ารักมากเลยเนี่ย ทรง หมูฉึกๆค่ะ ทรงผมอะนะ <laughs> ป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> ขอบคุณค่ะแสนดีพี่ให้เมียวเมียว เมียว เมียวเมียว อ๋อแสนดีก็ให้พี่เหรอ แสนดีให้อะไรพี่คะ แสนดีให้อะไรพี่ อยากหอมแก้มจังเลย <coughs> แสนดี ฮะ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  ฮะจู ฮะฮะ คันจมูกจังเลย ฮะจู <laughs> วันนี้ไม่ขำอ่ะ <laughs> แม่มีน้ำมูกไหม ดูสิ อ่ะ ดูดิอ่ะ ดูให้หน่อย เอ๊ะ กินเบอร์รี่บาร์ดีไหมเนี่ย ตาน้องสวยมากขอบคุณค่ะ วันนี้ในสตูหนาวมากเลยอะเพราะว่าข้างนอกฝนตก แสนดีโตเป็นสาวแล้ว พระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ ตาแป๋วแหววใช่ไหมคะ ตาแป๋วแหวว น้องแสนดีกำลังจะ11 เดือนค่ะ เดือนนี้วันที่19ของเดือนนี้ก็ครบ11 เดือน เดือนหน้าก็1 ขวบแล้วนะ1 ขวบแล้วพี่ๆอย่าลืมมาอวยพรให้แสนดีด้วยนะ อวยพรวันเกิดให้หนูใช่ไหมคะ วันเกิดแสนดีแสนดีแต่งตัวธีมอะไรดีนะ เอ้ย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 พอดูพอดู
แล้วยังไม่เคยกินนั่นเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
สายพันธุ์มิโดริอยากกิน
ไปไหมล่ะ
นะฮะ สายพันธุ์มิโดรินะ
ถ้าเกิด
อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะ
จองตอนนี้ก็คงได้กินนอนเที่ยงคืน อุ๊ยแซนดี้มันจะโขกหัวนะปกปกปกเลยนะ ใช่ ใช่หัวมันจะโปกนะปกปกปกนี้เลย เอาเราไปไหนล่ะ แซนดี้ โอ้ยขาคูดโอ้ยเจ็บ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันสกปรกนะ <laughs> อย่างอื่นไหมอย่างอื่นไหม นี่ไง อ่ะ ปุ่มก่อน No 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 ล้างมือเลย อันนั้นไม่ได้ค่ะอันนั้นมันคือพรม มันสกปรกนะ อ่ะให้เช็ดมือ เช็ดมือเช็ดมือ พรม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  อันเดียวพออันเดียวพอ ปิ้วปิ้วมา เช็ดมือตัวเองค่ะ เช็ดมือตัวเองนะเช็ดมือคุณแม่ด้วยอ่ะคนละอันเลย ได้ไหม เนี่ยโอเคไหม อ้าวค้าง ทำไมค้างอ่ะ อ้าวช็อก <laughs> ช็อกอะไร <laughs> อ่ะล้างมือล้างมือเช็ดมือเช็ดมือด้วย <laughs> ค้างเลย เอาแล้ว เจอแล้วโอ้เช็ดโทรศัพท์ให้แม่เหรอ เอาเชิญใครไปวะเนี่ย เอาแสนดี แสนดีทำอะไร แสนดีกดอะไร โอ้ โอ้ แสนดีกดอะไรไป ไม่รู้ เฮ้ย ถู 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 ไปงานอ่ะ วันนี้ไป ถ่ายรายการมาค่ะ วันนี้ไปถ่ายรายการไมค์ทองคำสามวัยนะ ทำไมหน้าเราขาวขนาดนี้ กดอะไรผิดหรือเปล่า ดูพ่อ บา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 
ตกแล้วลูก
<laughs> อ่ะไปเล่นบันไดตรงนู้นไปเล่นข้างในดีกว่า ไอ้ตรงนี้เจ็บนะ
ไป ไปเลย ไปเลย กั้นไว้
กันไว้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 
ไม้กั้น ไม้กั้น
เร็ว
ไม้กั้น
เร็วเร็วเร็วห้ามเกินเขตนี้
ไม้กั้น
ห้ามเกินเขตนี้ค่ะ
ไม้กั้น เอากั้นไว้
วาย
เอากั้นไว้ ดูสิจะไปยังไง มันมุดได้นะ มันมุดได้ มันมุดได้นะ ลองคิดสิ ใช้สมองคิดสิมันมุดได้นะเนี่ย เอ๊ะมันมุด
นะสันดีจะทำไงนะ
มุดยังไง มุดยังไง
สันดีจะทำสันดีจะทำยังไงสันดีจะทำไงนะ
มุดได้ทำยังไงทำยังไงมุด
มันก็มีทางนี้ด้วยใช่ไหม
นั่งก่อน นั่งก่อนปึ๊บ มันจะเห็นทางใหม่ ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ มันมุดได้ค่ะ
มันเป็นอุปสรรค เป็นฐานต่างๆ ขาพ่อเป็นฐานต่างๆ อ่ะมุดกลับไปมุดกลับไปมุดกลับไป
มุดกลับมามุดกลับมา มุดกลับมา
โอเค โอเค โอเค
มุดกลับมา
โอเค เอ๊ะ แล้วแสนดีก็นั่งอยู่ในถ้ำเงี้ยเหรอ
ไม่มีนะ
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะ
ฮ่าฮ่า มา
ไป
มา
ใจเย็นๆ โนโน
ใจเย็นๆใจ
ใจเย็นๆบอกตัวเองใจเย็นๆ ไม่กรีด
มุดมาเร็ว
ใช่ ว้า ไปทางไหนเอาเอาเอา เอาเอา
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วล่ะ
แสนดีบอกจะมุดทำไมก็ไปข้างหลังสิ ป่ะขึ้นข้างบนกันไหม
เดี๋ยวนี้หายไปไหนแล้วล่ะ อ้อม อ้อมไปไหน
ไปบันไดไปบันได เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะไปกัน ดูซิว่าจะไปไหน โอ้โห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  อือหืออือหือ ปีนบันได บันไดสำหรับแสนดี สำหรับพี่วิกเตอร์ แล้วแสนดีก็ลงมาใช่ไหมคะแสนดีก็ลงเอา หันหลังลง ใช่ไหม ยังไงยังไง
ยังไงเมื่อกี้ที่เราสอนกัน เอาหลังลงก่อน
หันหลัง
อย่างนี้ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไง
ปึ๊บโอ้เก่งมากค่ะ
ปิ้ว ขออีกทีสิขออีกทีขออีกที
เก่งมาก
ขออีกทีได้ไหม โอ้หยุดไม่ได้แล้ว หยุดไม่อยู่แล้ว
ใส่ถ่านกี่ก้อน
อุ้ยหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ยหยุดไม่ได้แล้ว
อันนี้ปะ
ป่ะพ่ออุ้ม แต่นี้จะไปนอนแล้วนะคะไปนอนจริงๆแล้วนะรอบเนี้ย บ๊ายบาย
ไป
บายบายพ่ออุ้มเลย ไปนอน
ลุก
เดี๋ยวเลยเวลา ได้
ไปลุก ขึ้นมา
เดี๋ยวไปเล่นต่อที่ห้องค่ะเดี๋ยวไปเล่นต่อในคอกค่ะ
ไปนอนค่ะ
เดี๋ยวแสนดีจะไปเล่นต่อในห้องค่ะเอาใจเย็นๆนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายแสนดี
ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิ้งปิ้งปิ้ง บ๊ายบายปิ้งปิ้งปิ้งแสนดีบ๊ายบาย บ๊ายบายปิ้งปิ้งปิ้งเอ้าโถ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ฮะ เฮ้ย ก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้องต้องทำไงก่อนเข้าห้องต้องทำไงคะ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก จ๊ะเอ๋
ขึ้นมา
<laughs> บายบายค่ะไปแล้ว นอนแล้ว
จะไม่ขึ้นมาแล้ว
พอแล้วค่ะบายบายค่ะ บายบายค่ะ
ลุยต่อได้
<laughs> ลุยต่อ กำลังมันเลย กำลังสนุกเลยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเลยปล่อยพลังเลย
เอ๊ะ
บ๊ายบายเอาคุณพ่อ คุณพ่อไปไหน มา
ยืน
เอาฮึบ
เอาเป๋เป๋หมดแรง
หมดแรง
บ๊ายบายคุณนายค่ะ
Good night ค่ะ
หมดแรงยืนแล้ว
บายบายค่ะพี่ๆบ๊ายบาย Good night เนาะ